เริ่มต้นจากการบดเมล็ดกาแฟค่ะ ใช้เป็นอาราบิก้า 100% นะคะ คั่วกลาง บดด้วยเครื่องบดเบอร์ 3 ค่ะ พอได้ผงกาแฟมาเราตวงใส่กรวยค่ะ 15 กรัม สูตรหนึ่งใช้ 15 กรัมค่ะ เริ่มต้นจากการทำลาเต้ก่อนนะคะ น้ำที่ใช้ชงจะใช้ 3 ออนค่ะ เพื่อดึงกาแฟ 2 ออนค่ะ ประกอบให้เรียบร้อยตั้งไฟค่ะ เตรียมนมผสมออนครึ่งค่ะ เมื่อได้น้ำกาแฟลงมาเราก็เทใส่แก้ว แล้วเราก็ใส่ Coffee Mate หรือถ้าใครมีครีมมี่ใส่ครีมมี่ก็ได้นะคะ เพิ่มความมันนัว ตามด้วยนมผสม สุดท้ายก็เป็นนมสดค่ะ นมสดเราจะใส่ให้ถึง 180 ml นะคะ แล้วก็เทใส่เหยือกพักไว้ค่ะ ทำ4ขวด เดี๋ยวจะได้กรอกใส่ขวดทีเดียวค่ะ ขวดที่เราใช้เป็น 200 ซีซีนะคะ ราคาประมาณ 295 บาทค่ะ มี 150 ใบ หาซื้อได้ตามร้านขายบรรจุภัณฑ์ทั่วไปค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้เลยนะคะ ต่อมาเราจะมาทำมอคค่าค่ะ มอคค่าก็ขั้นตอนเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ ต่างแค่น้ำที่ใช้ชงจะใช้ 4 ออนค่ะ เพื่อดึงน้ำกาแฟ 3 ออน จะต่างกับลาเต้นะคะ ลาเต้ใช้น้ำชง 3 ออน เพื่อดึงกาแฟ 2 ออนค่ะ ลาเต้จะใช้น้ำกาแฟน้อยกว่าคนอื่นนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาใส่ตัวโกโก้ โกโก้เนี่ยใช้ 5 กรัมค่ะ โดยประมาณค่ะ แล้วก็ใส่ Coffee Mate ลงไปในแก้ว พอได้น้ำกาแฟร้อนๆ เราก็เทเลยค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องปั่นฟองนมปั่นให้เกิดความเนียนละเอียดมากขึ้น หลังจากนั้นก็ใส่นมผสมค่ะ ตามด้วยนมสดถึง 180 ml เหมือนกัน แล้วเราก็มากรอกใส่ขวด ปิดฝาเหมือนเดิมค่ะ ต่อมาก็จะทำมัทฉะค่ะ มัทฉะวันนี้ทำ2ขวด ก็ใช้เป็น 2 สูตร สูตรหนึ่งเราใช้ 3.5 กรัมค่ะ 2 สูตรก็ 7 กรัมค่ะ น้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำร้อน 2 ออน น้ำธรรมดา 2 ออน ปั่นด้วยเครื่องปั่นฟองนมให้ฟูเลยนะคะ จะได้มีความละเอียดมาก ส่วนตัวนมผสมก็ออนครึ่ง 2 ครั้งค่ะ ที่เหลือเป็นส่วนของนมสดจนถึง 360 ml ค่ะ เท่ากับว่า 2 สูตร สูตร 180 ml ค่ะ เทใส่ขวด 2 ขวดเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ ถ้าใครมีเป็นปากกาเขียนยางหรือเขียนกระจกก็มาเขียนบนขวดได้นะคะ ก็ให้สีสันสวยงาม แล้วก็ติดสติกเกอร์นิดนึง ก็ดูสวยมากนะคะ แล้วก็จัดการแพ็คส่งลูกค้าต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ